ต่อยัง อ่ะต่อสิใส่หางมันก่อน ใส่หัวมันแล้ว โอเค ขามันนะ มันใช่ไหมนั่นล่ะ หมุนสิลูก หมุนสิ หมุนก่อนนี่มาม่าช่วยอ่ะหมุน นี่ ใส่สิ หมุนสิลูกมาม่าช่วยนะ อ่ะ นะโบส โอ้ยเก่งอะ เข้าแล้วเข้าเนี่ย โอ้ย เย้ เก่งจังเลยลูกอันนี้มาใส่ดีๆมาม่าช่วย เอาขึ้นสูงๆก่อนสิ เอากด เย่ในหัวมันลูกหัวมันนี่หัวมันอยู่นี่หัวมันอยู่นี่วางนู้น เย้ ว้าวเก่งจังเลยลูกชายแม่ เก่งมากครับเย่ทำไงเย่เย่ก่อนเย่ เย่สิ เย่